สิบวันต่อมาเมืองหญิงเทียน
ทำลายประตูซะ ใครบั่นคอผู้นำของศัตรูได้ก่อน รับตำแหน่งแม่ทัพเบื้องบนไปเลย ไอ้พวกโจรโง่งม ไม่ได้รู้เลยว่าตนเองนั้นไม่ต่างอะไรจากหนอนซาเขย่าพฤกษา ลองมาเจออาวุธใหม่ที่องค์อูตีพัฒนาขึ้นหน่อยเป็นไร เตรียมปืน นี่มันอะไรกัน เป็นไปไม่ได้ ราชสำนักมีอาวุธเส้นนี้ด้วยหรือ ทำไมข้าถึงไม่รู้ ท่านอ๋อง อานุภาพของมันไม่ธรรมดาเลย ข้าว่าเราถอยกันก่อนเถอะขอรับ สั่งการให้ถอย ฮึ ไอ้พวกหนอนอ้วน ยังหวังว่าที่จะหนีกลับไปได้อย่างปลอดภัยอีกหรือ กองทัพนกไฟเตรียมโจมตี ท่านแม่ทัพ จู่ๆกองทัพมิงก็มีอาวุธพิสดารมากมายเส้นนี้ เบื้องหลังคงมีคนชี้นำอยู่ กลับค่ายก้านหนานไปเตรียมแผนระยะยาวก่อนดีกว่านะขอรับ ดี สั่งกองทัพถอนกำลัง แล้วสืบมาให้ได้ว่านี่มันเรื่องอะไร องค์ชายอูตีทรงวางแผนไว้อย่างแม่นยำและล้ำเลิศต่อจากนี้แหละสนุกแล้ว
การหนานยู่จาง
ทำไมประตูถึงได้ปิดสนิทอย่างนี้ เปิดประตูเมืองท่านอ๋องกลับมาแล้ว
บ้านโดนขโมยยังไม่รู้ตัว สมองมีเท่าเม็ดถั่วก็กล้าคิดก่อกบฏ จูเสินหาวปล่อยให้ข้ารอสนานเสียวนะ
เจ้า อย่าบอกนะว่าเจ้าคืออิงฉี
ไซข้าคือเองเสียเสียนโอเต้ประมุขแห่งต้าเสียนคนที่จะมาเด็ดหัวเจ้าวันนี้ไงล่ะ
ไอ้พวกป่าเถื่อนงั้นเหรอ มันยกทัพมาทำอะไรถึงที่นี่กัน
ต่างเผ่าไซแดนเหนือยอมสยบต่อข้าแล้ว ส่วนเจ้าหากลามือเสียให้ไว้ข้าจะเมตตาให้เจ้าตายครบเซน
เฮ้อฮ่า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 ไอเด็กหัวโขนที่ฟันน้ำนมเพิ่งหลุดไม่กี่ปี คิดว่าทำอย่างนี้แล้วจะชนะข้าได้อย่างนั้นเหรอ องครักษ์พิฆาตของข้าออกมา เคยมีข่าวลืออยู่ว่าหนิงอ่องนั้นเลี้ยงองครักษ์พิฆาตไว้ แต่ละคนนั้นล้วนเป็นยอดฝีมือ มาดูตอนนี้เห็นทีจะเป็นเรื่องจริง
จู่ๆก็มีต้าจงซือสูงสุดโผล่ออกมาเต็มไปหมด องค์ชายน้อยลองไปเจอกับพวกมันดูหน่อยสิ
ล้างคอเตรียมไว้ให้ดีๆ ข้าจะเอาหัวของพวกเจ้ามาถวายเป็นบรรณาการให้กับนายของข้า เฮ้อ คุกเข่าลงซะ ไอ้พวกขี้เลือนเหม็นสาบใครที่มันบังอาจมาอวดดีกับข้าจุดจบสุดท้ายก็มีแต่ความตายสถานเดียว แผ่นดินต้าหมิงต้องเป็นของข้าจะช้าจะเร็วก็ต้องตกเป็นของข้าเอาชีวิตเจ้ามาซะหลิงสิงไป
นะนั่นสนมข้านาไอ้ระยำตุนลัวธนูเตรียมพร้อมหรือยังรอเพียงคำสั่งการขอรับ เยงลูกศรตัดวิญญาณ
ของเล่นทั่วไปแบบนี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
เหอของเล่นทั่วไปงั้นเหรอไม่ใช่สักหน่อย
นะนี่มันอะไรกันตะบะของข้ากำลังสลายงั้นเหรอจะเจ้า
ภายในอาคมตัดวิญญาณไม่ว่าเจ้าจะตบะสูงแค่ไหนก็เอาออกมาใส่ไม่ได้สามกองทัพรับอาญาจงไปฆ่าโจรกบฏให้หมดสิ้นซะ
มะไม่จริงคุ้มกันท่านอ๋องกองทัพข้างหลังถอยไป ลุยเลยฆ่าโจรกบฏให้หมดสิ้น เออเป็นไปไม่ได้พวกเราถูกล้อมไม่หมดแล้ว
ถ้ามีอะไรจะสั่งเสียก็รีบพูดมาซะตอนนี้ ลาก่อน หนิงอ่องสิ้นชีพแล้วหากพวกเจ้ายอมวางอาวุธให้ทันท่วงทีข้าจะถือว่าพวกเจ้าไร้ความผิด
ถ้าท่านหนิงอ๋องตายแล้วงั้นเหรอท่านหนิงอ๋องตายแล้วท่านหนิงอ๋องตายไปแล้ว พลานุภาพองค์อูตี้ยิ่งใหญ่บารมีครองแผ่นดิน อูตี้ยิ่งใหญ่บารมีครองแผ่นดิน
พิภพตาเสียนเสียนหยางรายงานจากแนวหน้า ทูลไทหวงมีโจรกบฏกลุ่มใหญ่มุ่งหน้ามายังด่านหานโกจำนวนนับได้เกินหมื่นขอรับ
ว่ายังไงนะเกินหมื่นงั้นเหรอพวกมันมาจากไหน
พวกมันแบกธงที่เขียนว่าซูฮันคาดเดาว่าน่าจะเป็นกบฏจากดินแดนซูขอรับกบฏเขตซูยกทัพมาถึงด่านหานโกฝ่าบาทยามนี้ก็หายตัวไปเนิ่นนานแล้วเราจะทำยังไงกันเด
ทุกคนเงียบก่อนสั่งการลงไปให้เมิ่งเถียนหลี่หมูเป็นแม่ทัพซ้ายขวานำกองทัพใหญ่จากค่ายทั้งห้ามุ่งหน้าไปปราบปรามกบฏส่วนขุนนางที่เหลือก็ทำตามหน้าที่ของตนต่อไปอย่าให้วุ่นวาย
น้อมรับอาญาสื่อไทหวง
หลี่สิงจนป่านนี้ยังไม่มีข่าวข่าวอีกหรือยังไม่มีเลยขอรับเรียกรวมยอดฝีมือวรยุทธ์และก็ปรมาจารย์อาคมทุกคนหาวิธีติดต่อกับชีเอ๋อให้ได้รับบัญชา ฝั่งของชีเอ๋อต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆเลย
พิภพตาเหมิงอะไรกันระบบยังฟื้นฟูไม่สมบูรณ์อีกเหรอ ขอแสดงความยินดีผู้เล่นทำภารกิจที่สองสำเร็จ ขอแสดงความยินดีผู้เล่นทำภารกิจที่สามสำเร็จกู้คืนระบบคืบนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าบอกนะว่ายังต้องมีภารกิจอะไรที่ต้องทำอีกเหรอ
ขออภัยที่รบกวนฝ่าบาทกระหม่อมทั้งหลายนั้นมีเรื่องจะกราบทูล
ผู้ช่วยหยางมีเรื่องอะไรเข้ามาคุยกันข้างในซิ
องค์อู่ตี้ยามนี้ศึกที่เป่ยหนานนั้นสงบลงแล้ว แต่ว่าประเทศชาติไม่อาจที่จะขาดประมุข ใต้หล้าไม่อาจที่จะขาดผู้นำแม้แต่เพียงหนึ่งวัน กระหม่อมนั้นจึงอยากที่จะทูลขอฝ่าบาทให้ทำพิธีสืบทอดราชวงศ์ตามธรรมเนียม และก็ขึ้นเป็นฮ่องเต้แห่งต้าหมิงโดยเร็วที่สุด
ฮะหาจะให้ข้าสืบทอดบัลลังก์เหรอ บ้าหรือไง แค่ต้องคิดหาวิธีกลับพิภพใต้สินให้ได้เราก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ภารกิจที่สี่จักรพรรดิใหม่ของราชสนับสนุนจูโฮสงขึ้นของราชให้สำเร็จ ภารกิจใหม่เหรอมาได้เวลาพอดีเลย รัชทายาทคนปัจจุบันของต้าเหมิงคือใครเหรอ
ต้าหมิงในยามนี้ยังไม่มีองค์รัชทายาทจักรพรรดิหมิงอู่จง หาได้มีผู้สืบทอดไหม
ไม่มีลูกชายเหรอ งั้นก็ลำบากหน่อย ขอข้าคิดก่อน ประวัติศาสตร์ของราชวงศ์เหมิง เหมิงวู้จง จูโฮเจ้า ไม่มีรัชทายาทสืบทอด จูโฮสง น่าจะเป็นจักรพรรดิเจี้ยเจ๋ง ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของจูโฮเจ้า ไซแน่สั่งการลงไปให้จูโฮสงขึ้นของราชต่อ
ฝ่าบาทหมายถึงบุตรชายของซิงเซียนอ๋อง จู้หงซงผู้นั้นหรือขอรับ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดนะขอรับ
ไม่ได้เหรอ ทำไมถึงไม่ได้
เรื่องนี้เพราะว่าบุตรชายของซิงเซียนอ๋องนั้น ออกบวชเป็นนักพรตไปแล้วขอรับ
หา ว่าไงนะ ออกบวชไปแล้วเหรอ ณ ศาลเมืองทางตะวันตก จูโฮสง นี่แหละขอรับ จูโฮสง บทเซงอ๋อง ยามนี้จิตใจไข่ขวาแต่การฝึกบำเพ็ญ ไข่ขวาแต่การฝึกบำเพ็ญเหรอ จ้างให้ก็ไม่เสือ ถ้าข้าบอกให้เขาไปเป็นจักรพรรดิเขาจะโง่ปฏิเสธหรือไง เจ้าใช่ไหม จูโฮสง มีทราบสหายมาถึงอารามของข้าด้วยเหตุใด ไม่ต้องเป็นแล้วนักพจน์เนี้ยกลับไปกับข้า ข้าจะให้เจ้าสืบทอดบัลลังก์ สหายรอเล่นแล้ว บททรายซิงอ๋องหาได้มีอยู่อีกต่อไป ยามนี้สิ่งที่ข้าต้องการทำมีเพียงฝึกในวิถีและมุ่งหน้าค้นคว้าวิชาหลอมโอสถเพียงเท่านั้น ศิษย์เอ๋ยนำโอสถที่ข้าเพิ่งหลอมได้เมื่อไม่กี่วันมานี้มอบให้สหายทุกท่านเสียเสียถือเป็นของขวัญสั่งลา มุ่งมั่นดีจริงสงสัยจะไม่ได้คุยง่ายอย่างที่คิดขยะเส้นนี้ก็เรียกว่าโอสถได้เหรอคุณภาพไม่ถึงเกณฑ์ด้วยซ้ำที่ข้าป้อนให้สัตว์เลี้ยงกินยังดีกว่า เหลวไหลเจ้าเป็นใครกันแน่เหตุใดจึงได้ปากคอเลาะลายนะแม้ว่านั้นจะไม่ใช่ของสันเยี่ยมแต่ต่อให้สืบสอบไปทั่วดินแดนต้าเหมิงก็ไม่มีใครทำได้อย่างข้าเจ้ากล้าพูดออกมาได้ไงว่ามันเป็นขยะ เอานี่ไปดูนี่คือโอสถที่ข้ามอบให้สัตว์พาหนะของข้ากินทุกวันทุกวันถือเสียว่าให้เจ้าเป็นของขวัญสักก็ได้สสิ่งนี้โอสถคุณภาพสูงขั้นเน้นมีคนทำโอสถระดับนี้ออกมาได้จริงๆเหรอ ท่านเสียนได้โปรดให้ข้าสืบทอดวิชาหลอมโอสถนี้ต่อไปขอท่านเสียนรับข้าไว้เป็นลูกศิษย์ด้วยเถิด ให้เจ้าสืบทอดวิชามันก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ ถ้าอยากเรียนก็ตามข้ามาแต่ข้าไม่ใช่คนที่รับสาวกมั่วๆหรอกนะขอบคุณท่านเสียนขอบคุณท่านเสียน <laughs> ถ้าไม่ยอมลงทุนสักหน่อยก็คงไม่ได้ตัวเจ้าจริงๆตำหนักเจียวไทยขอบคุณท่านเสียนที่ช่วยส่งขอขอบคุณท่านเสียน ศิษย์ไม่เคยเจอเตาหลอมโอสถที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยขอรับ อย่าเพิ่งรีบร้อนขอบคุณไปยังมีเรื่องที่เราต้องตกลงกัน ขอเพียงท่านเสียนเอ่ยปากมา เจ้าขึ้นของบัลลังก์แต่โดยเดสืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิซะส่วนข้าก็จะมอบสูตรปรุงโอสถสันสูงเล่มนี้ให้กับเจ้า นอกจากนั้นข้าก็ยังจะมาตรวจตาผลลัพธ์โอสถเป็นครั้งคราวโดยไม่มีกำหนดวันเวลาด้วยศิษย์น้อมรับคำสั่งสอนของท่านเซียน ผู้ช่วยหยางเตรียมวิธีขึ้นของราชย์ของจักรพรรดิใหม่ให้ทีนะกระหม่อมจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ขอรับ เมื่อมีประสงค์จากฟากฟ้าและสวรรค์เป็นใจในวันนี้จึงจัดพิธีของราชจักรพรรดิใหม่โดยมีจู้โฮสงบุตรแห่งซิงอ๋องสืบทอดตำแหน่งด้วยพระนามจักรพรรดิเจี้ยเจียง ขอฝ่าบาททรงเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ลุกขึ้นเถิดต่อไปขอให้อำมาตย์ทุกท่านเชื่อฟังคำสั่งของอูเต้ต้าเสียนองค์เสียนผู้เป็นสิ่งสักการะศักดิ์สิทธิ์เหนือแผ่นดินและใต้ละผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาวรยุทธศิลปะอันล้ำลึกเพียบพร้อมด้วยความเมตตากรุณาแผ่ไพศาลยาวนานหมื่นปีผู้นี้ด้วย โอ้ใครเป็นคนตั้งชื่อตำแหน่งฟ้า น้อมรับคำสั่งองค์เซียนอูเต้ ขอแสดงความยินดีผู้เล่นทำภารกิจที่สี่สำเร็จกำลังกู้คืนระบบ หาในที่สุดณพิภพใต้เสียนด่านหานโกข้ามัน พวกอำมหิตไร้คุณธรรมฆ่ามันให้หมด สะซ้อป่าอ่องเซียงเย่เขายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ เสินเซิงอู่กวงพวกเจ้าเกียรติสังสาวสินไม่ใช่เหรอไปฆ่ามันซิ สังหารสินชัว เอาเลยระบายความเครียดแค้นของพวกเจ้าผ่านคมดาบที่อยู่ในมือ ผู้กอบกู้แห่งต้าเสียนบัดนี้ไม่อยู่เสียแล้วจงกวาดล้างไอ้พวกสินทั้งหมดให้สิ้นซากไป เตรียมธนูไฟเยง อะอะไรกันเสียงยี่ผู้นี้มันเป็นคนหรือผีกันแน่ พังฟ้าทลายเด่นกำลับสินซัว เข้าไปเลย ปล่อยธนูไฟต่ออย่าให้ขาดพวกเรารับบัญชามาแล้วให้เฝ้าด่านหานโกจะปล่อยให้พวกโจรกบฏผ่านเข้าไปไม่ได้เย้ง หากข้ายังอยู่พวกเจ้าอย่าหวังเลยว่าจะผ่านด่านหานกูได้สำเร็จ ข้ารับบัญชาจากองค์โอเตให้ปกป้องคุ้มของภูผาวาลีแห่งต้าเสียนพวกโจรกบฏทั้งหลายจงรีบหันหลังกลับไปเสีย เศษเดนแห่งสู่ตะวันตกเอ๋ยอย่าหวังเลยว่าจะผ่านเข้าไปได้ เรียกข้าว่าเศษเดนเหรอทั้งที่เจ้าก็เป็นเพียงบ่ารับใช้ตัวหนึ่งของอิงสีนั่นนะ เหล่โมตัวเจ้าเป็นแม่ทัพแห่งเจ้าแต่กลับมอบกายรับใช้สินซัวลืมส่วนสาวเจ้าที่ตกตายนับสี่แสนในศึกสางผิงแล้วหรือไร หา สาวเจ้าทั้งหลายจงนำความขุ่นเคืองของพวกเจ้าไปเรียกร้องเอาคืนจากสาวเสน ระบายความเครียดแค้นออกมาให้หมดฆ่าพวกมันฆ่าเสียน น่ะนี่มันทหารเจ้าที่ถูกฆ่าตายในศึกสางผิงเหรอพวกเขาฟื้นกลับขึ้นมาแล้ว นี่คะยังเป็นสาวเจ้าอยู่หรือเปล่าข้าคือสาวศิลเหรอ